อ่าสวัสดีครับ มาพบ เอ้ย สวัสดีครับ มาพบกับผมในรายการ เออ ไม่รู้อะวันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดเกมที่มีชื่อว่า อืม อืม ไม่รู้อะแต่ผมจะสอนโหลดแล้วกันครับ อ่าผมแรกนะครับ คุณต้องมี สี่สามเก้าเก้า นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณไม่มีคุณก็จะดาวน์โหลดไม่ได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ นะครับ คุณก็แค่เข้าไปในนี้จะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ คุณก็แค่ครับ เข้าไปตรงนี้ เนี่ยครับ เนี่ยที่ผมเนี่ยครับ คุณเข้าไปเลยครับ ถ้าคุณเข้าไปแล้วนะครับ คุณก็จะ ครับ ผมจะมาสอนดาวน์โหลดสามสี่สามเก้าเก้าครับไอตัวนั้นอ่ะ คุณก็แค่กดเข้ามาตรงช่องเลขครับ ก็พิมพ์สี่สามนะครับ แล้วก็ตามด้วยเก้าเก้านะครับ คุณก็กดคำว่าไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไปให้นะครับ อ่า ช่วงนี้ผมขออภัยด้วย ไม่ได้เป็นหวัด เอ้ย ช่วงนี้ผมขออภัยด้วยเป็นหวัดนะครับ ต่อไปคุณก็แค่กดอัน อันนี้เลยครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลยร้อย คุณก็จะกดเข้าไป คุณก็กดดาวน์โหลดตรงที่มันเด้งๆเนี่ย เอ้า ไม่ใช่ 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 ผิดครับ คุณก็แค่กดตรงดาวดาวน์โหลดไอ้ตรงเด้งๆนะครับ ไปกดเลย อ่า อย่าเพิ่ง นี่คุณก็ดาวน์โหลดเองนะ ผมบอกแล้ว ตรงดาวน์โหลดเด้งๆก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับ เริ่มต้นดาวน์โหลดนะครับ แล้วคุณก็จะได้ คุณก็ขึ้นมาดูก็จะเป็น สี่สามเก้าเก้า แบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า เป็นยังไงนะครับ ก็แค่รอไปนะครับ จนกว่ามันจะโหลดเสร็จครับ ถ้าโหลดเสร็จผมก็จะบอกครับ เมื่อมาโหลดเสร็จนะครับ คุณก็แค่กดเข้ามาตรงนี้ ครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ แล้วคุณก็กดติดตั้งไปเลย แล้วคุณก็แค่รอมันนะครับ รอไปครับ รอไปครับ เรื่อยๆครับ รอไป เมื่อกี้นี้ผมก็ไม่เอาครับ เพราะผมมีแล้วนะครับ เมื่อผมมีแล้วผมก็เลยไม่เอาครับ ก็แค่รอนะครับ ถ้ามัน ถ้าสมมติว่ามันโหลดเสร็จแล้วนะครับ คุณก็แค่ลบออกไปนะครับ แล้วคุณก็จะได้มันมาครับ ตรงช่องอันนี้นะครับ คุณก็แค่กดเข้าไปครับ นะครับ แล้วนั่นคุณก็เลือกเกมได้ตามสบายนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเกมอันนี้ครับ มาเล่นนะครับ ที่มีชื่อว่าอะไรดีครับ เกม มันมีหลายเกมอะครับ ผมก็เลือกไม่ถูกครับ เอาเกมไหนดีนะครับ เอ่อ ส่วนตัวผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาเกมอะไรนะครับ อืม เอาเกมนี้แล้วกัน ปึ๊บ เกมนี่แหละ ต้องใช้เน็ตปะถ้าใช้ก็ไล่ผมก็จะรอได้ครับ ถ้าเสร็จแล้วคุณก็ เดี๋ยวเราก็แค่รอมันนะครับ ผมก็สอนโหลดไปแล้วครับ ถ้าคุณดูไม่ทันกูก็กลับไปได้นะครับ แค่นี้แหละครับ เออ แค่นั้น บ๊ายบาย อย่า นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งบ๊ายบายบ๊ายบายครับ คุณก็รอมันไปครับ เรื่อยๆครับ อ่า รอไปจนให้มันถึงถึงอ่ะ อ่า อืมไปละผมก็แค่นั้นบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย ฟึบไปแล้ว บ๊ายบ๊ายบายวู้ฮู้